ครับ ผมชื่อเด็กชายคันธมาศนามสกุลดาวประกายพฤกษ์ชื่อเล่นชื่อน้องอรรถครับ วันนี้ผมจะมาเล่น ตะลอให้ทุกท่านฟังครับ เพลงแรกที่ผมจะเล่นก็คือเพลงมนต์ลำปางครับ เพลงมนต์ลำปางก็คือใช้ ฝี ฟ้อนผีมด หรือฟ้อนผีบรรพบุรุษ บรรพบุรุษนั่นเองครับ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับเพลงมนต์ลำปาง เพลงต่อไปที่ผมจะเล่นก็คือเพลง เพลงหริภุญชัยนั่นเองครับ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ ก็จบไปแล้วนะครับ กับเพลงหริภุญชัยเพลงต่อไปที่ผมจะเล่นก็คือเพลงดอกละมีนะคะเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ ปวงดอกไม้ เบ่งบานหลายสี ดอกสา ลาปี จงปี แกบสอดกุหลาบลาตี มาลี หอมอ่อน ดอกมาลีสอดดอกบัวลาหงเอื้องพงเอื้องแส บ้านอยู่ใน ดง ดอกบัว ละวง กาลงจากนา ช้างแดงตายหอยเอื้องเงิน ดอกเป่า ตาเคียนดูแงะ เอื้องแส เอื้องสา ปึ้งฟู มิน มินสอดไป มา สอดสอยมา แล้วแหวกบ้านใส่ ย้อย ยามเมื่อได้ชม ม่วนใจ บ่ ดอยแดนดงดอกสร้อย อันงาม ลุ่มน้ำปิงแม่ละมิง ขีดคำเมืองบุญเมืองธรรม แต่ เนื้อ ปวงดอกไม้ เบ่งบานหลายสี ดอกสา ปี จงปีกาบทอกุหลาบลาตี มาลีหอมอ่อน ดอกมาลีสอนดอกปู ลาหงเอื้องพึ่งเอื้องแส บ้านอยู่ใน ดง ดอกบัวละวง จะลงจานนา จางแดงตายเหินเอื้องเงินดอกเป่า ตาเคียนหนูเง เอื้องเส เอื้องสา ปึงปูมิน มินสอดไป มา สอดสอยมาลา แขวตามใส่ ยอ ยามเมื่อได้ชม ม่วนใจ บ่น้อยเด่นดงดอกสร้อย อันงามลุ่มน้ำปิงแม่ละมิง เขตคามเมืองบุญเมืองธรรม แต่ เนิน ก็จบไปแล้วนะคะกับเพลง ดอกละบิงครับ